ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ เอ็น บี เอ ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของอเมริกาประจำเช้าวันอาทิตย์ครับลงสนามแค่ ห้า คู่เท่านั้นครับ และอีกหนึ่งคู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์วันนี้ครับเป็นคู่ที่เดือดอย่างแน่นอนครับเป็นการพบกันระหว่างลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับเปิดบ้าน เอฟ ที เอ็กซ์ Arena เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของบรูคลินเนส โดยโค้ชของไมอามี่ฮีทคือเอริกสโปสตราและโค้ชของบรูคลินเนตครับคือชาร์กบอลครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูผลงานเกมล่าสุดของไมอามี่ฮีทกันก่อนครับเกมล่าสุดโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยงามครับเปิดบ้านเอาชนะนิวยอร์กนิกส์ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับโดยมหาเทพจิมมี่บัตเลอร์กดไปถึง สามสิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์เสริมด้วยไทเลอร์ฮีโร่ ยี่สิบสอง แต้ม สาม รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ครับและเกฟวินเซนต์ครับ สิบเก้า แต้มกับ สาม แอสซิสต์สุดท้ายไมอามี่ฮีทครับชนะนิวยอร์กนิกส์ไปได้แบบสวยงามครับในเกมนี้ ไปพูดถึงผลงานของทางด้านบรูคลินเนสกันบ้างครับผลงานตอนนี้ย่ำแย่สุดๆครับแพ้มา ห้า เกมรวดครับโดยเกมล่าสุดแพ้ให้กับคลิปแลนด์คาวเลียครับเป็นเกมที่สองติดต่อกัน หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบหก ครับ ทั้งที่เกมนั้นมีโอกาสชนะสุดๆเลยนะฮะแต่ทำไม่ได้เองครับมิเกลบิเจสกดไป สามสิบสอง แต้ม หก รีบาวด์แต่ไม่เพียงพอครับสเปนเซอร์ดินวิดดี้ ยี่สิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ สิบสอง แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับแต่ทีมก็แพ้อยู่ดีครับ ตัวสำรองอย่างโจแฮร์ริสครับวันนั้นช่วยกดอีก สิบห้า แต้ม สาม รีบาวด์ครับ แต่สุดท้ายครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับบรูคลินเนสช่วงนี้ไม่ดีครับแพ้เป็นเกมที่ห้าติดต่อกันไปแล้วครับ โรทวายส่งรายชื่อมาแล้วครับผู้เล่นในเกมนี้เจ้าบ้านไมอามี่ฮีทครับ ก็น่าจะมาชุดใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ครับเกฟวินเซนต์ยืนในตำแหน่ง point guard ไทเลอร์ฮีโร่ยืนในตำแหน่ง shooting guard ครับส่วนมหาเทพจิมมี่บัตเลอร์ครับก็เป็นความหวังของทีมครับในตำแหน่ง small forward ครับส่วนเควินเลิฟจอมเก่าที่ย้ายมาจากคลิปแลนด์ครับยืนในตำแหน่ง power forward และทางด้านเซนเตอร์นะฮะตัวนี้ก็ตัวเทพเช่นกันครับแบมอเดบยอครับยืนตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับ ไปดูผู้เล่นของบรูคลินเนสกันบ้างครับตอนนี้ก็ไม่มีสตาร์ดังในทีมครับ ก็ประกอบไปด้วยพระรองเป็นหลักครับอย่างสเปนเซอร์ดินวิดดี้ครับ point guard ส่วนมิเกลบิดเจสครับตอนนี้เป็นแม่ทัพของทีมในตำแหน่ง shooting guard คาเมรอนจอห์นสันครับมือชู้ตสามคะแนนในตำแหน่ง small forward และช่วยเกมรับครับส่วนโดเรียงเฟนนี่สมิธครับก็เล่นเกมรับเป็นหลักครับในตำแหน่ง power forward ช่วยกันกับวงในนะฮะกับดาวรุ่งอย่างนิโคลัสแคลกตันครับซึ่งฤดูกาลนี้ครับยืนตำแหน่งเซนเตอร์ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บกันบ้างครับ เจ้าบ้านไมอามี่ฮีทครับมีต้องเช็ควันต่อวันแค่สองคนครับคือเคเลบมาตินครับเจ็บเข่า รวมถึงคายลาวรี่ครับก็น่าจะเจ็บเข่าเหมือนกันครับ ส่วนบรุกลินเนสครับลงไม่ได้แน่นอนสองคนคือเจ้าเบนซิมมอนครับแล้วก็น้องชายของสตีเฟนเคอรีครับเซธเคอรี และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับ เกมนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งกับทั้งสองทีมครับไมอามี่ฮีทอยู่ในอันดับหกของสายตะวันออกโดยชนะได้ สี่สิบ เกมแพ้ไป สามสิบสี่ เกมครับส่วนบรุกลินเนตครับตอนนี้หล่นมาอยู่ในอันดับเจ็ดครับอันตรายสุดๆครับชนะได้แค่ สามสิบเก้า เกมแพ้ไปถึง สามสิบสี่ เกมครับผลงานตกลงมาเยอะจริงๆครับตอนนี้บรุกลินเนตครับก็หล่นมาอยู่ในโซนเพลย์อินเรียบร้อยครับแต่ไมอามี่ฮีทยังอยู่ในโซนเพลย์ออฟครับ เกมนี้ครับมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะฮะเพราะเป็นการแย่งตำแหน่งในโซนเพลย์ออฟนั่นเองครับ วันนี้ครับถ้าจับคู่ match-up เป็นการดวลกันระหว่างมหาเทพจิมมี่บัตเลอร์ ยี่สิบสองจุดเก้า แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับมิเกลบิดเจสครับแม่ทัพคนใหม่ของทางด้านบรุกลินเนส สิบเก้าจุดสาม แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งสองคนนี้นะฮะต้องพูดตามตรงครับจิมมี่บัตเลอร์เหนือกว่าชัดเจนอยู่แล้วครับแถมมีเพื่อนรอบกายอย่างเจ้ามหาเทพแบมอเดบยอนะฮะเซนเตอร์ของไมอามี่ฮีทถือว่าแกร่งสุดๆเช่นกันครับทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับการเจอกันระหว่างไมอามี่ฮีทและบรุกลินเนตครับต้องยอมรับครับว่าไมอามี่ฮีทนาทีนี้เหนือกว่าบรุกลินเนตค่อนข้างจะชัดเจนครับและเกมนี้เป็นเกมเล่นในบ้านและก็มีความสำคัญอย่างยิ่งครับผมว่าไมอามี่ฮีทครับน่าจะเก็บชัยในบ้านได้ไม่ยากครับโดยเกมนี้ครับขอเลือกเชียร์ไปฝั่งไมอามี่ฮีทครับเก็บชัยในบ้านขั้นต่ำมีห้าแต้มครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ